สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีอ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องดนตรีนะครับเป็นอ่าคาลิมบ้านะครับผมนะหรือจะเรียกว่าเปียโนนิ้วก็ได้นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะก็เอาไว้เล่นนะครับคลายเครียดเสียงคล้ายๆเปียโนนะครับผมนะเราใช้นิ้วดีดแบบนี้นะครับอ่านี่เลยนะครับ มันก็จะมีอ่าตัวโน้ตนะครับบอกนะครับผมนะว่าเป็นโน้ตอะไรบ้างนะครับผมอ่าตัวนี้เครื่องดนตรีจะเป็นไม้นะครับผมนะนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับผมอ่าแล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ด้านในนะครับผมนี่เลย ก็จะมีอ่าสติกเกอร์นะครับ มีอ่าซิลิโคนนิ้วนะครับผมนะแล้วก็มีค้อนตั้งสายนะแล้วก็มีซองใส่พร้อมคู่มือนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าก็เจ้าคาลิมบ้านะครับ ผมนะอ่าเปียโนนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับผมนะคาลิมบ้าแบบนี้เอาไว้เล่นกันคลายเครียดกันนะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อบอกมาที่ร้านเราได้นะครับ ผมนะหรือจะทักมาสอบถามข้อมูลกันก็เชิญได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ